เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเองที่มีต่อคุณ เขารู้ว่าอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ 1เหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ 7ดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 6ดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะ เป็นคนดุที่ใจอ่อนนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมาสักเท่าไหร่ ความอดทนนะคะ อึดถึกทนอยู่ที่คุณนะคะ หัวแข็งปากแข็งใจแข็งก็อยู่กับคุณ อ่อนไหวอ่อนโยนเซนซิทีฟก็อยู่กับคุณนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความสุดโต่งด้วยนะคะ ในบางเรื่องราวโดยเฉพาะเกี่ยวกับคนรักความรักนะคะ เวลาที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย เกลียดเลย ไม่ต้องเข้าใกล้ ไม่ต้องสัมผัส ไม่ชอบให้ใครมาอยู่ใกล้เลย ไม่ชอบให้ใครใกล้ชิดเลย แต่ถ้าได้รักใครนะคะ ชอบที่จะ skinship ชอบที่จะแสดงออกถึงความรัก อยากได้ยินการบอกรักนะคะ ไปไหนไปกัน สู้ไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน มีความอดทนมากๆนะคะ ในพลังงานของคุณ เรามาดูกันว่าใครที่เพิ่งนะคะ รู้ใจตัวเองนะคะ คนที่เพิ่งรู้ใจตัวเองที่มีเกี่ยวกับคุณเขาคือใคร ขอไพ่บอกที The Hermit พลังงานของคนราศีกัน The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ Temperance พลังงานของคนราศีธนูนะคะ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของ คนธาตุดินนะคะ คนราศีกรกฎ คนราศีธนูนะคะ เป็นคนที่หัวโบราณนะคะ ไม่ค่อยออกนอกกรอบ ไม่ค่อยออกไปไหน รักสันโดษ ไม่สุงสิงกับใครนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนน้อย เป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดี เป็นคนคิดช้า เป็นคนละเอียดรอบคอบ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าจะต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่จะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ ค่อนข้างยึดติดกับสิ่งที่ได้เรียนรู้มา เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน มีความเนิร์ดในตัวเองมากๆ ไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ ไม่ชอบคนเยอะนะคะ ปลีกวิเวกมากๆในพลังงานของเขา ไปไหนเองได้ ทำอะไรเองได้ เดินทางไปไหนเองได้หมดเลย อาจจะชอบการเดินทางมากๆ แต่เดินทางตามลำพัง ไปไหนตามลำพัง ไม่ค่อยที่จะ ชอบคนเยอะไม่ค่อยชอบที่จะสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาคนนี้นะคะ รู้ใจตัวเองที่มีเกี่ยวกับคุณว่าอะไรนะคะ เขารู้ใจตัวเองที่มีเกี่ยวกับคุณว่าอะไรขออภัยเปิดใจเขาทีนะคะ The Tower นะคะ การแตกสลายพังทลายการทะเลาะกันไม่มีกันและกันนะคะ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ ความรุนแรงในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเกินคาดคิดเกินคาดเดานะคะ ความตั้งใจความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะ การไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหามีประเด็นนะคะ มีความยึดติดในความเป็นตัวเอง ของตัวเองเยอะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ คุณก็เป็นเดทเนาะแล้วก็ปากแข็งใจแข็ง ทั้งๆที่จริงๆเป็นคนใจอ่อนนะคะ มีความลับไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกทั้งหมด ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีพลังงานของการเลิกลาด้วยก็ได้นะคะ ส่วนเขาก็โลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ค่อยแชร์ ไม่ค่อยที่จะ แบ่งปันเรื่องราวหรือเล่าเรื่องราวต่างคนต่างมีมุมของตัวเอง มีมุมมองของตัวเอง มี corner เป็นของตัวเองที่จะไม่ค่อยที่จะแบ่งปันหรือว่าแชร์ให้กันสักเท่าไหร่ ระหว่างคุณกับเขาหากมีปัญหามีประเด็นนะคะ มีการเลิกลากันเกิดขึ้น หรือว่าความสัมพันธ์มีความสั่นคลอนเกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาความรักยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ ในคู่ของคุณเนาะแล้วก็ เหมือนต่างคนต่างยังคงเป็นตัวเองอยู่ ยึดมั่นในความคิดความรู้สึกของตัวเองในแนวคิดในแนวทางใน mindset ของตัวเองอยู่นะคะ เขาก็มีแนวทางของเขาคุณก็มีแนวทางของคุณ ต่างคนอยากได้ความรักแต่ว่าไม่ได้แชร์ถึงความรักที่มีให้กันสักเท่าไหร่ เขาก็เป็นตัวเขาคุณก็เป็นตัวคุณนะคะ แล้วก็ มีพลังงานของ The Tower เนาะเป็นการทะเลาะนะคะ เป็นการแตกหัก เป็นความไม่เข้าใจไม่ได้อยู่ในทีมเดียวกัน ต่างคนต่างที่จะเป็นตัวของตัวเอง ก่อนหน้านี้ทำยังไง ตอนนี้ก็ยังคงทำเหมือนเดิมสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายก็คือ ก่อนที่จะมีกันและกันก็ทำแบบนี้ แล้วหวังว่าตอนที่มีกันและกันแล้วก็จะทำแบบเดิมได้โดยที่ ไม่มีการจอยกันนั่นเองนะคะ โอกาสนะคะ การให้อภัยการขอโทษนะคะสิทธิพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ความรู้สึกที่อยากให้นะคะ แล้วก็อยากได้รับด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ได้สนใจที่จะให้คนอื่นเลย ก็คือสนใจที่จะให้เพียงแค่คนเดียว สายตาก็มีแค่กันและกันเท่านั้นนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ หนักแน่นมั่นคงตั้งใจใจเย็นนะคะ มีทั้งความใจเย็นแล้วบางทีก็อาจจะมีความเฉยชาเย็นชา การไม่ค่อยหวานไม่ค่อยสวีทหวานสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ สิ่งที่เขารู้ใจตัวเองนะคะ ก็คือความรักที่มีอยู่ในหัวใจของเขาที่ได้เกิดขึ้นได้งอกงามได้เติบโตในหัวใจของเขาแล้วไม่รู้ใจตัวเองนั่นเองนะคะ มีปัญหามีประเด็นกว่าที่จะรู้ใจตัวเองก็อาจจะ มีการทะเลาะกันไปแล้วนะคะ มีปัญหามีประเด็นต่อกันไปแล้วนะคะ ถึงรู้ว่าต้นเหตุของปัญหาเกิดจากการไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่จอยกันไม่แบ่งปันไม่แชร์กันสักเท่าไหร่นั่นเอง อยากได้โอกาสอยากขอโทษ อยากเริ่มต้นใหม่ ความเฉยชาความเย็นชานะคะ ความสันโดษที่มีก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้อยากแชร์ อยากแบ่งปัน อยากขอโอกาส เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณไปแล้ว รักมากๆ แล้วก็ความรักได้เติบโตงอกงามในหัวใจของเขาแล้ว ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะคะ ความรักได้เกิดขึ้นในหัวใจของคนที่รักสันโดษ คนที่ไม่ค่อยจะแชร์จะแบ่งปันให้กับใครสักเท่าไหร่ ตอนนี้อยากแบ่งปันอยากแชร์อยากมีคุณนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเองนะคะ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนแล้วก็เขารับคุณเข้ามาอยู่เต็มหัวใจของเขาแล้วนั่นเองนะคะ